สวัสดีครับ วันนี้ ว่างๆ อากาศร้อนๆ ก็จะมา แบ่งปันความรู้ก็คือจะมาเปลี่ยนกระถางต้นไม้กระบองเพชรแบบนี้ ลงกระถางแบบนี้ มันไม่ได้ยากอะไรเลยครับแค่ตอนแรกก็คือมีกระถางที่เราอยากเปลี่ยนใช่ไหมแล้วก็มีต้นไม้ที่เราอยากเปลี่ยน วันนี้จะเปลี่ยนหลายๆต้นเลย นะ จะอินเสิร์ตให้ดู วิธีการไม่ได้ยากที่คิดนะครับเดี๋ยว ดูต้นไม้แล้วก็ดูอุปกรณ์แล้วก็จะไป ลองทำกันดูครับ นี่คือต้นไม้ที่ทำแล้วนะ นี่ ถ้าลงกระถางแล้วมันจะสวยอย่างนี้นะครับ กล้องไม่โฟกัส ต้นนี้มันชื่ออีเกียนะ ขโมยสติ๊กเกอร์อีเกียจากซื้อของมา เพิ่งทำไม่กี่วันเองลืมถ่ายคลิปก็เลยแบบจะถ่ายใหม่เพื่อแบบแบ่งปันความรู้ให้กับทุกคนได้ เมื่อกี้ลืมบอกนะว่ามันแบบมันมีกระถางใช่ไหมมีกระบองเพชรที่จะเปลี่ยนกระถางใช่ไหมก็ต้องมีดินเป็นดิน ปลูกกระบองเพชรดินแคนตัสอะไรนี่แหละถ้าแบบไม่ได้มีความรู้มากมายนะก็แบบไปถามเขาเอาดินที่ปลูกกระบองเพชรอะเขาก็จะให้ดินแบบนี้มานะแล้วก็ มี หิน เอาไว้โรยให้มันเพื่อความสวยงามอะแล้วแต่คนนะจะใส่ไม่ใส่ก็ได้แต่แบบใส่มันก็สวยขึ้นดี ถามว่ากระถางมันต้องมีรูไหม จริงๆก็มีรูทุกต้นก็กระถางมันควรจะมีรูระบายน้ำนะแต่ว่าถ้าเราให้น้ำที่เหมือนคิดเองนะว่าถ้าให้น้ำเพียงพอที่มันแบบ ไม่ทำให้ดินมันชุ่มเกินไปหรือ ชื้นเกินไปกระบองเพชรก็เพียงพอก็เลยแบบเลือกกระถางตามร้านขายญี่ปุ่นมือสองอะไรเงี้ยมาแต่ร้านนี้ไปได้มาจากร้านขายต้นไม้สวยดีแล้วมันเข้าดีอันนี้ถ้ามันโตมันน่าจะสวยขึ้น โอเค ขั้นแรกก็นะก็ใส่ดินลงไปก่อนเลยง่ายๆใส่ดิน ไม่ต้องมากนะแบบให้สักครึ่งหนึ่งอะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาดินจากกระถางที่เราเปลี่ยนมานิดหน่อยด้วย มันจะได้ชินๆกับดินเดิมๆปรับ อย่าลืมกดดินด้วยนะกดให้มันแบบ ให้มันแน่นให้มันไม่ร่วนล่ะเวลาใส่น้ำแบบต้นไม้มันจะได้ไม่โคงเคงวะต้นไม้มันจะไม่เอียง โอเค มีประมาณนี้ พักไว้ก่อน ต้นไม้นะ วิธีเอาออกแต่ละต้นก็จะคล้ายๆกันก็คือเราก็พยายาม ขยับขยับขยำขยำ ให้แบบให้ดินที่มันเกาะกระถางเก่าเนี่ยเอาออกอย่าให้มันติดกัน แล้วที่ทำอยู่ตลอดเหมือนแบ่งความรู้ แล้วก็แบมือแล้วก็เคาะ จริงๆระวังพื้นที่ด้วยนะมันอาจจะสกปรกก็ได้ โอเคเลอะเลยเต็มที่เลยครับ ดินนี่น่าจะไม่ค่อยแบบโดนน้ำเลยนะ ลืมบอกว่าต้นนี้แม่ฝากมาให้ปลูกนะ เพราะว่าปกติ แม่ก็ปลูกตาม ที่ซื้อมาก็ปลูกยังไงแต่ว่าแม่บอกว่า กระถางมันเล็กแล้วกระถางเก่ามันเล็กแล้วแม่ก็เลยแบบ ฝากให้ปลูกกระถางใหม่หน่อยก็เลย ได้โอกาสทำคลิป เพราะว่าต้นของตัวเองก็ลงกระถางใหม่ไปแล้ว นี่เลอะเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำแล้วมันก็จะไหลออกไปเอง ขยับขยับขยับให้มันลงดิน ถ้าตรงไหนเอียงก็ปรับ ให้มันสวยงามอะ พยายามดันดินด้วย ฝั่งไหนเอียงก็ดินยัดไปยัดไปเดี๋ยวเรามีดินใหม่ แล้วก็เติมดินให้สวยงาม เราจะเทกบไปให้มัน ครึ่งหนึ่งของต้นไม้ก็ได้นะเดี๋ยวสุดท้ายมันก็ต้องงอกขึ้นมาเอง กระบองเพชรชอบแดด น้ำไม่ต้องเยอะมากแต่ก็ไม่ขาด ก็จะชอบแดด ทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วกระบองเพชรดังจะตาย ขออภัยในความเสียงไก่ด้วยครับแถวบ้านไก่เยอะมาก นี่ ดูไม่มืออาชีพเลยนะแต่ว่าเนี่ยแบ่งปัน ดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเยอะเลย ถ้ารดน้ำต้นไม้น่าจะดี โอเคขั้นตอนนี้ก็จะกดดินใช่ไหม เสร็จ ให้ดีนะทุกคนอย่าลืมใส่ปุ๋ยของต้นไม้ด้วยไปถามมากับร้านต้นไม้ ปุ๋ยมันมีหลายแบบนะมันมีแบบของต้นกระบองเพชรด้วยแล้วก็เป็นแบบต้นไม้อื่นด้วยต้องถามเขาดีๆนะอย่าซื้อแบบสุ่มๆเดี๋ยวจะเปลืองตังค์เปล่าๆโอเค ไม่ต้องเยอะนะมันเป็นปุ๋ยละลายช้า จะได้โตๆเพราะว่าบางทีดินใหม่มันก็ ไม่ได้มีอาหารเอ้ยเหี้ยหมดเลย จับมือ ใครที่กำลังจะคิดจะเปลี่ยนต้นไม้ก็เปลี่ยนได้เลยนะแต่ว่า ระวังหน่อยเผื่อมันไม่แข็งแรง ก็ดูแลมันหน่อย โอเคเสร็จแล้วสุดท้าย เดี๋ยวตอนจบเราก็จะค่อยรดน้ำกันนะตอนนี้เราก็เสร็จไปอีกหนึ่งต้น ไม่ได้ เราต้องเลือกกระถางให้มันเข้ากับต้นไม้นะเหมือนกระถางนี้มันเป็นทรงสูงใช่ไหมแล้วต้นไม้นี่ทรงสูงแล้วก็มันน่าจะมีแนวโน้มที่สูงนั่นแหละน่าจะเข้ากันได้นะเพราะว่าถ้าเราเลือกกระถางที่มันทรงต่ำแล้วต้นไม้มันทรงมันก็ไม่ได้แล้วเราน่าจะเป็นอย่างนี้ โอเคต้นนี้กัน กดดินด้วยนะครับ เวลารดน้ำมันจะได้แบบไม่ร่วนไม่หลับไม่ต่ำลงไปมาก ไม่พอก็ใส่อีกกดดินในดินมันยุบ โอ้เสียงไก่ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ใครรู้ชื่อ พวกกระบองเพชรพวกชื่อหรือว่าที่ทำวันนี้ก็เมนคอมเมนต์บอกได้นะแบบ คือชอบอย่างเดียวไม่ได้ศึกษาต่อเลยจริงๆน่าจะดึงออกมา โอเค จัดนะจัดให้มันแบบให้สวยให้มันโตขึ้นมาได้สวย ก็กดดินที่ฐานมัน ให้มันแข็ง ให้มันนุ่ม มันจะได้ไม่ล้มมันจะได้แข็งแรง จริงอยากจะเปลี่ยนกระถางอีกหลายๆต้นไม้นะแบบที่ไม่ใช่กระบองเพชรอย่างเดียวแต่ว่ามันน่าจะนานแล้วก็ไม่ได้มีใครอยากดูมากมายเดี๋ยวก็จะค่อยทำเป็นคลิปอื่นนะคลิปนี้ขอ เป็นแบบแนวกระบองเพชรกระบองเพชรอย่างเดียวเลยนะ อย่าลืมนะ พระเอกของเราที่อาจจะทำให้อยู่รอด ไม่เร็วทำเองชมเอง ว่าไป เป็นไง ต้องสวยแหละวันนี้อ่ะ นี่ตั้งไว้ นี่ก็ไม่รู้จักเหมือนกันใครรู้จักชื่อก็คอมเมนต์ได้นะครับ เรื่องกระถาง เย็ดโด เอาเรื่องว่ะ จริงอยากให้ผู้ชมโหวตกระถางด้วยนะตามบัญชีอะไรเงี้ยถ้าจะทำคลิปจะให้เลือกกระถางว่าจะเปลี่ยนต้นไม้กระถางนี้จริงเหรอ จริงเหรอ โอเคนี่ก็เหมือนเดิมนะต้นนี้น่าจะยากแหละถ้ามันแบบคนละต้นกันนะการย้ายลงไอ้นี้มันจะน่าจะยากก็ เอาออก ก็ลงเร็วๆ โอเค โอเคโอเค สวยเลยแค่นี้เลยจบ <laughs> กระบองเพชร ใน มาโซกี้ โอเค ก็ได้ก็เหมือนเดิม ใส่หินน่าเฮ้ย ใส่ปุ๋ยก็ใส่หินน่าจะหมดใกล้ๆเลยวันนี้ ปัก ถ้าไม่บอกว่าปุ๋ยนี่คิดว่าเป็นหินแล้วเนี่ย ใส่หิน
ลองเกียร์ดูก่อน ถ้าไม่พอก็ใส่มานะต้องรีบร้อน ได้ไม่พอเพื่อความสวยงามใกล้หมดแล้วหินประมาณ20 บาทนะทุกคนแล้วแต่ร้านน่าจะซื้อแบบแพงไปมีหลายสีด้วย กด อย่าลืมรดน้ำต้นไม้นะตอนหลัง
เดี๋ยวจะลด โอเค เสร็จแล้ว น้ำกันครับ โอเคเดี๋ยวก็ไปตากแดดกันแล้วก็น่าจะจบคลิปกันแล้ว ก็ ค่อยอินเสิร์ตภาพตากแดดแต่ว่าตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนถึงจนจบนี้ก็ความรู้นิดหน่อยก็ แบ่งปันนะถือเป็นความรู้สึกแบบ ถ้ากล้าที่จะถ้าอยากลองที่จะเปลี่ยนกระถางเองก็เปลี่ยนกันได้ง่ายๆนะทุกคนแค่แบบไปซื้ออุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วโดยส่วนตัวชอบแบบกระถางแบบ เซรามิกกระถางที่มันเป็นแบบแก้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นจานเป็นถ้วยอย่างเงี้ยก็เลยเปลี่ยนไปแบบนี้ถ้าใครชอบกระถางมินิมอลหรือกระถางอื่นก็ลองเปลี่ยนดูครับทุกคน แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไปก็ด้วยน่าจะถ่ายกันอีกบ่อยๆช่วงนี้นะครับ